การเลี้ยงวัวนมมันกะ เลี้ยงแล้วมันกะรีดนมได้เลยหั่นนะ
คือว่างัวนมอันขอแต่ว่าเป็นงัวนมเลย
<laughs> แม่น
รีดได้เลย
สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู วัวนมนะครับวัวนมซึ่ง เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าอาจจะเข้าใจผิดมาตลอดนะครับ ว่าวัวนมน่ะ มันมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับคุณลุงนะครับ อ่าสวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
คุณลุงนี่เลี้ยงงัวมาจากปีแล้วครับเนี่ย
สิบ สิบสิบปีละ
โอ้สิบปี
สิบเอ็ดสิบสองปีละ
เลี้ยงแต่งัวนมนี่บ่ครับ
ครับ
อันอยากอยากขอความรู้นำคุณลุงเนี่ยครับว่า
ครับได้
งัวนมนี่เฮาเฮ็ดจังไดมันจังสิมีนมหั้นนะครับ
โอ
คือคือ
้ อันนั้น
ด้วยความที่ว่าพวกผมก็ยังบ่เข้าใจหั้นนะครับ
ครับ
หลายคนก็ยังบ่เข้าใจ
เริ่ม เริ่มแรกก็เลี้ยงทั้งงัวสาวก็ผสม ผสมเทียมเลย
ต้องต้องต้องผสมเทียมเนาะครับ
ครับ
อ๋อ ผสมเทียม เฮาเอางัวธรรมดานี่หรือว่าเอาแบบ คล้ายๆกันกับว่า
โอ้
เอาชาโลเล่จังซี่บ่ครับมาผสมหรือว่าเอางัวบรามันก็ได้แม่นบ่ครับหรือแนว
อ่าอ่าอ่า แต่แต่ ได้ได้แต่ก่อนครับผมก็ผสมงัวนม
อ๋อ
บัดนี้มัน ผมก็มาคิดได้งัวนมนี่สมมติสิบตัวนี่ มันเป็นตัวผู้หลาย
โอ
สิบตัวนี่ตัวผู้หกตัวแม่นี่ประมาณ
้
สามตัวถึงสี่ตัว
อ๋อครับครับครับ
<laughs> มันวันนี้บัดขายเขาขายทิ้งตัวละพันตัวละแปดร้อย
งัวหาได้ครับ
ครับงัวตัวผู้
โอ้
ผมก็เลยมาคิดได้ว่า มันพลยังคำผัดอยู่ใกล้ๆเนาะเขา
อ๋อ
เขาขุนงัวอยู่
ครับผม
ผมก็เลยลองลองผสมไปลองผสมซาโลเล่ใส่
อืม
มานี่มันออกมาเป็นตัวผู้
ครับ
เขาก็ขายได้ตัวละ หมื่นสองหมื่น
โอ้แม่นได้หาเนาะ
ครับ
คันเฮาผสมชาโลเล่กะ มันกะอันมันก็ได้ราคาเนาะครับแม่นบ่
คัน ครับมันก็ได้ราคาสมมติ
อืม
สิบตัวมันมันก็ได้ อย่างน้อยๆตัวผู้มันก็หกห้าหกตัวไปนี่
โอ้
เขากับบ่ต้องขายตัวละพันตัวละแปดร้อย
อ่า
มาขายเป็นตัวละหมื่นสองหมื่น
ครับ
สามหมื่นก็ยังเคยได้
โอ้ พิกัดบ้านนี้อยู่บ้านหยังครับ
<laughs> ลาดคอ
บ้านลาดค้อตำบล
ด่านม่วงคำ
ด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ
อำเภอโคกศรีสุ ครับ
จังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
อ๋อบ้านนี้ <coughs> คือด้วยความเข้าใจของผมมาตลอดก็คือ การเลี้ยงวัวนมเนาะครับการเลี้ยงวัวนมมันก็ เลี้ยงแล้วมันก็รีดนมได้เลยหั่นนะ
คือว่างัวนมอันขอแต่ว่าเป็นงัวนมเลย
แม่น
รีดได้เลยบ่แม่นครับต้องออกลูก
รีดได้เลยคือไก่ไข่นี่แหละครับ
ต้องออกลูกก่อน
โอ้แสดงว่าเราต้องผสมให้มันออกลูก
<laughs> ครับ
แล้วการออกลูกมันเด้ครับบาดนี้
มันกับปกติของมันออกลูกเขาก็แยกแยกลูก
แยกลูก
ครับแยกบ่ต้องให้มันดูดนม
โอ
คือเฮาเฮารีดให้มันกิน
้ เฮารีดให้มันกินต่างหาก
ครับรีดกินต่างหากแล้วถ้า
อ๋อ
ถ้ามันได้สัก อาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนนึงแล้วแต่เฮาอยากเลี้ยงให้แล้วเฮาซื้อนมผงมาเปลี่ยน
อ๋อ
นมแม่มาเฮาก็ส่งขาย
อ๋อ จักโตครับเบิดฟาร์มนี่ครับ
สิบแปดตัวครับ
สิบแปดโตเนาะครับ
ครับ
มีแต่งัวนมอย่างเดียวแม่นบ่ครับนี่
ครับมีแต่งัวนมบ่ได้มีงัวเนื้อปน
อ๋อพวกชาโลเล่พวกเนื้อนี่บ่มี
ครับ บ่มีอันนั้นกับมันสายพันธุ์นมอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมก็รีดนม
โอ้ แล้วอันคันคันเฮารีดนี่ เฮาเฮาบอกได้อยู่บ่ครับว่าตัวหนึ่งนี่มันมันได้จังใดแบบหมายถึงว่ามูลค่ามัน
จักโล จักโลบ่
เขาขายจังใดหั้นนะครับเขาขายจังใดเออ
โอ้ มันกิโลหนึ่งสิบแปดบาท สิบแปดบาท
กินน้ำน้ำนมนี่แม่นบ่ครับ
หนึ่ง ครับครับหนึ่งกิโลนะ
หนึ่งกิโลสิบแปดบาทเนาะครับ
อ่าตัวหนึ่งมันก็ บางตัวมันก็ได้ยี่สิบโลบางตัวก็สิบแปดโล
ต่อต่อไอต่อรีดหนึ่งเทื่อนี่บ่ครับ
ต่อวัน
ต่อวันโอ
วันหนึ่งสอง้เทื่อ
โอ้บ่ธรรมดาเนาะซะ แล้วบาดนี้คันสมมุติว่าเริ่มแต่มันออกลูกเนาะครับแล้วเฮาก็แยกลูกมันแล้วเริ่มรีดนมบาดนี้ โดนปานใดครับมันรีดได้หมายหมายความว่า
ไป ไปไปเรื่อยๆเลยบัดนี้จนถ้าเอา
ไปเรื่อย
สามเดือนหรือสี่เดือนเขาก็ผสมมันเนาะถ้ามันเป็นสัตว์แล้วก็
ๆครับ
ถ้ามันท้องไปเขาก็รีดไปจนมันครบมันท้องได้เจ็ดเดือนเขาจึงพักรีด พักรีดสองเดือน
ครับผม
แล้วก็ให้มันคลอดแล้วก็รีดต่อ
อ๋อ โอ้แบบนี้เนาะซะแสดงว่า
ครับ
ตัวหนึ่งนี่ รอบหนึ่งนี่ได้ประมาณเกือบยี่สิบโลแม่นบ่ครับ
ครับแต่แต่มันก็ลดลงได้บ่แม่นว่ามันสิ
อ๋อ
ถ้ามันมันมันได้นี่ภายใน ตั้งแต่มันคลอดนี่สี่เดือนนี่มันสิให้นมเต็มที่
โอ
ถ้ามันท้องแล้วมานี่ท้องเดือนสองเดือนมันก็เริ่มถอยลง
้ อ่า
จาก จากสิบเจ็ดสิบแปดโลเนี่ยมันก็สิเหลือสิบสี่สิบห้า มันก็สิถอยลงไปเรื่อยแล้ว
บัด โอ้
อาจสิมีแต่ช่วง้ปลายๆพุ่นละ
โอ สิบแปดถึงยี่สิบตัวพุ่นเนาะครับ
ครับ
อ๋อ แสดงว่าคันเฮาเฮาผสมแล้วนี่เฮาได้สมมุติว่าได้งัวชาโลเล่ได้ตัวแม่เนี่ยเฮาก็เลี้ยงเอา
เลี้ยงไว้ก็รีดนมก็ได้
เลี้ยงไว้ ชาโลเล่นี่ก็รีดได้
แต่แต่แต่มันสิบ่ได้หลายถึงว่าอันคือแม่พันธุ์ของมันแท้นะ
ครับผมโอ้
แต่มันก็พอเลี้ยงตัวมันอยู่สิบกว่าโลไปนะ
อ่า บัดนี้ตั้งแต่ซื้อมานี่ซื้อมาโตเท่าใดครับบอกได้บ่ครับ
ได้ ถ้างัวสาวท้องนี่ตัวละห้าหมื่นแล้วก็สี่หมื่นห้า
โอ้
มันสิอยู่ในราคานี้
ครับ
เพราะว่าส่วนมากคนถ้าซื้อมาเลี้ยงเนี่ยเขาสิเอางัวสาวท้อง
ครับผม
ถ้างัวแบบงัวแก่งัวอย่างเขาก็บ่กล้าซื้อเพราะว่าหนึ่งยามมันมีปัญหา
อ๋อ
เขาถ้ามันให้นมดีเขาก็บ่ขายอยู่แล้วเจ้าของเก่าก็ยามมันอาจสิ
แม่นแม่น
นมมันอักเสบแบบนี้นะเขาก็บ่กล้าซื้อ
ครับ อ๋อ แล้วอันแล้วอาหารมันดีเรื่องอาหารมันดีครับ
ก็กินหัวหานของวัวนมนั่นแหละครับ
มีอาหารของวัวนมต่างหากแม่นบ่ครับอ๋อเฮาต้องผสมหยังบ่
ครับต่างหาก อ่า พวก ผมกินกับเปลือกมันนี่แหละ
อ๋อนี่เด้อครับโอ้เปลือกมันนี่เนาะครับ
ครับ เปลือกมันของโรงงานนี่แหละ
อันทางยังซะครับอันนี้
ไอ้ทางไส้อันไส้เปลือกมันนี่แหละครับ
อ๋อ
ถ้าให้กินเหิงเขาก็ใส่ถังอันนี้ไว้
ใส่ถังไว้เปิดเปิดเบิ่งจักอันได้บ่ครับ
ได้
คุณลุงขอความรู้นะครับอ๋อ เอฟ ซี ผมสิได้เห็นแล้ว
อ่า
เบิ่งเด้อครับเด้ออ๋อ
นี่ครับ มันมันสิสดอยู่ตลอดถ้าเราใส่ถังไว้ครับกินอัน
นี่นะครับ
ครับ มันก็สิบ่
ต้องผสมอย่างอยู่บ่ครับนี่
บ่เสีย ถ้าเป็น แต่ผมบ่ได้บ่ได้ผสมหยังถ้าจะให้มันดีครับพูดแล้วกากน้ำตาลแล้วก็ยีสต์
อ๋อยีสต์
อ่าเห็นฟาร์มตัวนั้นเขาเคยใส่อยู่
กากน้ำตาลแล้วก็ยีสต์เนาะ
อ่าแล้วก็ไม่อย่าง อี เอ็ม ไปว่านั่นล่ะ <laughs> แต่ผมบ่ได้ผสมผม
อ๋อครับผม อ๋อ
อันผมมักไว้อันบ่แม่นมักว่าให้มันอาศัยว่าดึงเวลา
ครับ
อันไปให้มันกินมันสองเดือนก็อยู่ได้ผมเคย
โอ้
เอาให้กินล่ะ
แล้วแล้วแล้วอันทางหนึ่งนี่จักมือครับนี่
ทางนึงนี่มันก็มื้อเดียวเท่านั้นแหละ
อ๋อครับมันงัวหลายเนาะแม่นแหละ
<laughs> อ่า
แล้วอันอันพวกอันพวกขี้มันนี่เด้ครับ
โอ้ใส่นา
เขามีวิธีการล้างจังไดล้างอยู่บ่แบบใส่โซดาใส่หยังล้างอยู่บ่คือเขาอยู่บ่ครับ
บ่บ่ครับ ผมก็ปล่อยธรรมชาติเลย
อ๋อ
<laughs> ถ้าแบบฟาร์มที่เขาอันนั้นเขาก็ใส่พวกรถไถรถนางดันออกเออ
ไถรถเกตออกเลยเนาะ
ครับเอาไปกองไว้
โอ้
แต่ผมก็ปล่อยผม
เฮาลงนาเฮาอยู่แม่นบ่ครับ
บ่มีรถไถ ลงลงครับปีนี้ก็ว่าสิเอาลงอยู่
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเฮาสิไปเบิ่งไอ้คุณลุงเพิ่นสิพาไปเบิ่งฝั่งฝั่งพี่นะครับว่าเพิ่นมีการจัดการจั่งใดนะครับแล้วโอ้ฝั่งนี้จะเป็นแปลงหยัง
ลูกสามที่ตายเนี่ยเขาก็เลยขาย
เออที่ตัวกูอันไอ้ดาบให้นำ
เออเออทั้งสองตัวละ
อันอันนี้เป็นอะไรซะครับ
ไอ้ซีวายลูกซีวายหรือวะน่ะ
โอ้ แม่งัวนมแต่ลูกนี่เป็นพวกอันนั้น
ครับ
ซีวาย
ครับ
โอ้
<laughs> เพราะผมผสม ซี วาย อันนี้แองกัสเนี่ย ตัวนี้แองกัส
อ๋อ
ตัวดำๆเนี่ย ผมก็ลอง ลองสิรีดนมเบิ่งได้นี่
ตัวตัวนี้บ่ครับ
ครับ
จะเอาแองกัสรีดนมเลย
เออ มันเดี๋ยวนี้ ลูกงัวนมผมผสมแองกัสใส่
อ๋อ
ผสมมัน
สมแล้ว
ผสมซาโลเล่ใส่บัดนี้ <laughs> เอาเนื้อเลยบัดนี้
โอ้โห แสดงว่าทางนี้เป็นแปลงหญ้าของคุณลุงแม่นบ่ครับโอ้แปลงหญ้า
ครับครับนี่แปลงหญ้านี่
แปลงแปลงหญ้าขนเนาะครับแม่นบ่
ใช่ละแปลงหญ้า ครับครับ
หญ้าขนคือกัน
หญ้าขน
อ่า
เฮ็ดมาหลายปีแล้วเพิ่น
อ่า
โอ้ประสบการณ์คุณลุงเพิ่นหลายอีหลีนะครับ
ก็บ่หลายมันก็ศึกษาไปเรื่อยๆนั่นล่ะคนเฮาบนมันบ่มัน
<laughs>
มันบ่ได้จบสิ้น
แม่นแม่นแม่น อันนี้นี่งัวนมเลยแม่นบ่ครับตัวนี้
การนี้งัวนมโดยตรงเลยนี่
โดยตรงเนาะครับ ตัวนี้นี่ขั้นตีประมาณนี่ประมาณจักหมื่นครับ
โอ้ถ้าซื้อมาก็ห้าหมื่นละครับ ถ้าท้องนะ
ถ้าท้อง
ถ้าถ้าเป็นงัวสาวท้อง ถึงแล้วหรือสี่หมื่นห้ามันจะอยู่ราคานี้งัว
แสดงว่า คันสมมุติว่างัวนมผสมเป็นงัวนมนี่ เปอร์เซ็นต์ที่เป็นงัวผู้นี่หลายแม่น
หลาย
โอ้
<laughs> อืม
เอาเด้อครับ เทคนิค ของคุณลุงเพิ่นบอกนะครับ
ครับ
เอาผสมแบบ
หลายเลยล่ะ
แองกัสชาโลเล่ไปแม่นบ่ครับแล้วให้มันออกให้มันได้นมมาแล้วเราจากนั้น
อ่าอ่า อ่าแล้วผม ผม ผมเลยใช้หัวคิดแบบว่า ผมขายงัวตัวผู้นี่ไปซื้อ ลูกงัวนมมาบัดนี้
อ๋อ
หรือไม่ก็ซื้องัวสาวอะนะมา
ครับ ถ้าวันนี้ก็ คุณลุงเพิ่นให้ความรู้กับเรา ได้หลายเติบเนาะครับ เพราะว่า ผมก็บ่เคยรู้จักเทื่อเนาะครับ ที่แรกก็คิดว่า ซื้องัวมาแล้วก็ รีดนมได้คือไก่และไก่มันบ่ได้ผสมมันยังไข่ได้นะ
เออ เป็นไข้เข้า งัวนมบ่ได้
<laughs> แม่นเนาะครับอาจังใดก็ขอบคุณคุณลุงมากครับขอบคุณครับ
บ่ได้ ครับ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 ขอบคุณครับ
บ้านนี้บ้านหยังก็ครับ
ลาดคอครับ
บ้านลาดคอตำบล
ด่านม่วงคำ
ด่านม่วงคำอำเภอ
อำเภอโคกศรีสุพรรณ
โคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ
สกลนคร
ใครมีเวลาก็แวะมาขอความรู้กับคุณลุงได้นะครับ สำหรับช่องของผมวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ